สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับอัญญาบอนสี เป็น EP ที่ 100 แล้วที่เราแบ่งปัน วันนี้เรายังคงมีลูกไม้ให้กันในราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท EP นี้เราถ่ายทำคลิปนะคะ วันนี้คือวันที่ 15 เมษายน 2566 ขออนุญาตทำการจัดส่งให้เริ่มการจัดส่งที่วันจันทร์นะคะ 17 เมษายน 2566 จัดส่งผ่านพี่ปนไทยที่เห็นอยู่นี้แม่ค้าพามาชมลูกไม้ที่เราได้ปลูกไว้นอกตู้เนาะเป็นไม้ที่ปลูกไว้โชว์คุณลูกค้าที่แวะมานะคะ หน้าร้าน กระถางนี้เป็นสีชมพูหวานๆเป็นไม้ที่แม่ค้าปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่ได้ผ่าหัวทำจำนวนมีแต่แยกหน่อแบ่งปันคุณลูกค้าไปบ้างเขาจะสีหวานๆโดดเด่นมากสำหรับกระถางนี้ เป็นนางเอกเมื่อปีที่แล้วเนาะใครๆเขาก็ อยากได้นะคะ เนื่องจากว่าสีสะดุดตามากๆ ใบดกหนาใบแข็งแรงก้านแข็งแรง นี่คือเสน่ห์ของลูกไม้หลายๆชนิดนี่ก็คือลูกไม้ เลี้ยงนอกตู้ได้เนาะเพียงแค่เรา ค่อยๆเริ่มปรับนะคะ ให้น้องๆได้เจอแสง เดี๋ยวยังไงเขาก็จะปรับตัวที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นลูกไม้เช่นกัน ส่วนนี้แม่ค้านำมาปลูกไว้ให้คุณลูกค้า ได้ดูว่า เวลาเขากัดสีหรือว่าเขานะคะอยู่นอกตู้เฉดสีความเข้มขึ้นนะคะ กระดูกจุดหรือว่าโทนสีของเขาก็จะเข้มมากกว่าอยู่ในตู้ มุมนี้แม่ค้าพามาดู อันนี้เป็นบับเบิ้ลนะคะ เป็นไม้มีชื่อเนาะ เป็นบับเบิ้ลที่เราได้ทำการเลี้ยงนอกตู้ ฟอร์มเขาก็จะเตี้ยๆพุ่มๆแบบนี้ สีหวานๆ ก่อนการไปดูหน้าไม้ แม่ค้าขออนุญาตแจ้งเงื่อนไขการจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมากี่กระถางก็ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมากี่กระถางก็ 70 บาท เราจะส่งแบบครอบแก้วแพ็คลงกล่องกระดาษ จะส่งผ่านพี่ปนไทย เราไปดูหน้าไม้แต่ละกระถางกันเลยจ้า คลิปนี้เราแบ่งปัน บอนสีนะคะ เข้าสู่ EP ที่ 100 เราถ่ายทำคลิปวันที่ 15 ขออนุญาตทำการจัดส่งวันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2566 คุณลูกค้าที่ชอบกระถางไหนหมายเลขไหนนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอทั้งหมดอยู่ในกระถาง 4 นิ้ว จัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษรายละเอียดความด่างความป้าย ความเปรอะเฉดสีทรงใบทรงพุ่ม พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอที่เห็นอยู่เป็นกระถางที่ 1จ้ะ กระถางที่ 2 ค่ะ ลูกไม้กระถางที่ 3จ้ะ กระถางนี้หมายเลข4ค่ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้กระถางที่5จ้ะ ลูกไม้กระถางที่6จ้า กระถางที่7ค่ะ กระถางนี้หมายเลข8ค่ะ กระถางที่9จ้ะใบกลมๆนะคะด่างๆป้ายๆเปิดๆใบกลมๆด่างๆป้ายๆหรือว่าความเปรอะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอชอบหมายเลขไหนกระถางไหนรบกวนจดหมายเลขแล้วก็แจ้ง EP ที่ทำการรับชมอยู่นี้เป็น EP ที่100ให้กับคุณพ่อค้าทราบด้วยจะได้เข้าใจตรงกันนะคะระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายคุณพ่อค้าก็จะได้หยิบต้นไม้ที่ถูกต้องตรงใจกับคุณลูกค้าที่ต้องการนะคะหมายเลขที่9จ้าลูกไม้กระถางที่10ค่ะ กระถางที่11จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่12ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่13จ้ะ กระถางที่14ค่ะ กระถางนี้ลูกไม้หมายเลขที่15จ้ะ กระถางที่16ค่ะ ชอบแบบไหนกระถางไหนนะคะรบกวนคุณลูกค้ารีบโทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้าเบอร์ 0876115169 หลายๆต้นหลายๆกระถางนะคะก็จะเป็นที่ถูกใจกับคุณลูกค้าเนาะบางครั้งก็อาจจะซ้ำกันนะคะรบกวนจดเผื่อไว้สัก 2-3 หมายเลขเพื่อเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งลูกไม้35 บาทกระถางที่16จ้ะหมายเลขที่17ค่ะ หมายเลขที่18ค่ะ จะเป็นทรงใบพัดสวยๆนะคะมีความด่างๆติดด่างขาวแบบนี้นะคะกระถางนี้แม่ค้าเลือกมาให้เนาะสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมคลิปไปจนจบเราก็จะมีแทรกให้เรื่อยๆกระถางที่18จ้า ลูกไม้หมายเลขที่19ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่20จ้ะ หมายเลขที่21จ้า กระถางที่22จ้ะ กระถางที่23ค่ะ ลูกไม้กระถางที่24จ้ะลูกไม้คือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อนะคะจะเกิดมาจากพ่อเทพแม่เทพพ่อบ้านบ้านไม้พื้นเมืองทั่วไปนะคะถ้าเพาะมาจากเมล็ดเป็นการเติบโตโดยผ่านเมล็ดจะเรียกรวมๆว่าลูกไม้ทั้งหมด35 บาทกระถางที่24จ้าลูกไม้กระถางที่25จ้ะ กระถางที่26จ้า หมายเลขที่27ค่ะ กระถางที่28ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่29จ้ะ ลูกไม้กระถางที่30จ้ะ กระถางที่31จ้า ลูกไม้กระถางที่32ค่ะ กระถางที่33ค่ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่34จ้ะ กระถางที่35จ้ะ ใบดกๆฟอร์มพุ่มๆแบบนี้นะคะ35 บาทหมายเลขที่35จ้ากระถางที่36ค่ะ โทนสีขาวๆนะคะสว่างสบายตาเนาะก็จะมีความติดด่างๆไปในทุกๆใบใบกลมๆแบบนี้ กระถางที่36จ้ากระถางนี้หมายเลขที่37ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่38ค่ะ หมายเลขที่39จ้า กระถางนี้หมายเลขที่40จ้า ลักษณะทรงใบนะคะ ได้มาจากรักเอยเนาะแต่เป็นลูกไม้พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ หมายเลขที่40จ้ะ กระถางที่41จ้ะ กระถางที่42จ้ะ ชุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะคะ คุณแม่รักเอยเนาะทำการอุ้มฝัก แล้วก็จะมีเกสรของดาราราย แล้วก็จะเป็นในส่วนของตระกูลไก่ กระถางที่43จ้ะ หมายเลขที่44จ้านะคะ ลักษณะการกัดจุดของเขาก็จะเป็นจุดลึกๆเข้มๆเนาะ หมายเลขที่44ค่ะ ลูกไม้กระถางที่45จ้ะ กระถางที่46ค่ะ กระถางที่47ค่ะ แม้เขาเป็นบอนนะคะ ด่างเนาะ ด่างสวยๆอยู่เช่นกันนะคะ ก็จะได้เกสรในหลายๆชนิด 35 บาท กระถางที่47ค่ะ กระถางที่48ค่ะ กระถางที่49จ้า กระถางที่50จ้ะ กระถางที่51ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่52จ้ะ มาดูกันที่ลูกไม้กระถางที่53ค่ะ กรณีการจัดส่งนะคะ ใบล่างหรือว่าใบเบี้ยก็อาจจะมีเหี่ยวเฉาช้ำน้ำคุณลูกค้ารับไปแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวล สามารถดึงทิ้งไปได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะผลิใบใหม่ขึ้นมาทดแทน กระถางที่54จ้ะ ลูกไม้กระถางที่55จ้า ก็จะออกเป็นโทนสีม่วงๆสำหรับกระถางนี้ ลูกไม้กระถางที่56จ้ะ เป็นทรงเตี้ยๆพุ่มๆนะคะ ใบดกหนา ใบแข็งแรงก้านแข็งแรง 56จ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่57ค่ะ ก็จะมีความติด ด่างๆแบบนี้ ลูกไม้กระถางที่58จ้า กระถางที่59จ้ะ กระถางที่60จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่61จ้า กระถางที่62ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่63จ้ะ ด่างๆเปิดๆนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่64จ้า กระถางนี้หมายเลขที่65จ้ะ ไม้กระถางนี้หมายเลขที่66จ้ะ มีความติด ด่างๆนะคะ แบบนี้เนาะ ลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่มนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ชอบกระถางไหนหมายเลขไหน อย่าลืมจดหมายเลขแล้วก็ EP ที่100นะคะ รีบแจ้งมาที่คุณพ่อค้า ฝากสำรองไว้ด้วยเนาะสักประมาณ 2-3 หมายเลขนะคะ จะได้โทรมาแล้วได้ครบตามจำนวนที่ต้องการกระถางที่66จ้า หมายเลขที่67จ้า ใบจะเริ่มม้วนๆแล้วนะคะ เป็นม้วนๆกรอบๆแล้วก็จะออก เริ่มกัดสีมาแล้วสำหรับกระถางนี้ 35 บาทหมายเลขที่67ค่ะ กระถางนี้นะคะสำหรับสายดุเนาะดุดุดังๆ หมายเลขที่68จ้ะ ใน EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาแบ่งปันไม้มีชื่อเนาะเป็น EP ต้อนรับการเปิดหลังจากหยุดยาวเนาะ เปิดงานมานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าคัด ไม้ให้ในราคาพิเศษกันไปเลย หมายเลขที่68จ้า หมายเลขที่69ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่70จ้ะ เนื่องจากว่าแน่นมากๆนะคะ มีหลายๆต้น เปียดกันอยู่ในกระถาง4นิ้ว คุณลูกค้ารับไปแล้วนะคะ พักต้นไม้ไว้สักประมาณ3วันก็สามารถเปลี่ยนถ่ายกระถางได้ หมายเลขที่70จ้า กระถางนี้หมายเลขที่71จ้ะ มีความติดด่างเหลืองนะคะ เดี๋ยวความติดด่าง เขาก็จะเปิดมากยิ่งขึ้นเนาะ หากกรณีไม้มีอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ฝากไปลุ้นๆเลี้ยงๆลูกไม้เป็นเสน่ห์ที่เราสามารถได้ลุ้นนะคะ ในทุกๆใบหรือว่าในทุกๆการเจริญเติบโต กรณีที่คุณลูกค้ารับต้นไม้นะคะ พี่ปนอาจจะทำการจัดส่งเช้ากลางวันหรือว่าตอนบ่าย รบกวนแกะออกจากกล่องกระดาษนะคะ เพื่อทำการเช็คจำนวนได้ ในส่วนของ การที่จะแกะออกจากแก้วที่ครอบไปนะคะ คุณลูกค้ารบกวนแกะในช่วงเวลาค่ำๆเนาะซึ่งช่วงนี้อากาศร้อนมากๆถึงขั้นร้อนระอุเลยก็ว่าได้นะคะ กรณีที่เดินทางน้องๆถูกครอบแก้วไปหลายวันแกะในช่วงอากาศที่ร้อนๆจะยิ่งทำให้น้องสะดุดหรือว่าเหี่ยวเฉานะคะ อาจจะชะงักได้เนาะตอนกลางคืนเย็นๆเนาะแกะเสร็จแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ก่อนได้เลย กระถางที่ 71จ้ะกระถางที่ 72 จ้า EP นี้ก็เช่นเคยนะคะ แม่ค้าขออนุญาตปิดท้ายคลิปกันที่กระถางนี้ หมดอยู่ในกระถาง 4 นิ้วชอบหมายเลขไหนกระถางไหน รีบจดหมายเลขแล้วก็รีบโทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้า 0876115169 เราจะเริ่มทยอยทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าในวันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2566 โซนภาคอีสานคุณลูกค้าจะได้รับต้นไม้ 1-2 วันนะคะ โซนภาคเหนือภาคกลาง หรือว่าภาคใต้ก็จะได้รับต้นไม้ 2-3 วัน EP นี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยวแม่ค้าจะหาไม้ในราคาพิเศษมาลงให้ทำการคัดเลือก สวัสดีจ้า